มันว่าปลานินไหมคิดว่า เรียบร้อย Good morning in the one เย็นแล้วนะครับทุกคน อี พี นี้ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ เพราะว่า อี พี ที่แล้วไม่ได้ปลาทักตัว <laughs> แล้วก็ อี พี นี้ก็นี่ลบมานี่ที่ไม่ ผ่านคลองทรายขาวแล้ว
Okay.
เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยว่า ไม่นี่จะได้กี่ตัวแล้ว เล็กเดียวไปของมองไม่ได้สักตัวหนึ่งโอ้ เซ็งเลย
เลยครับ
วันนี้จะม่านไหม
รอดูกัน
มาเล่กันเลย
จุ๊บป๊อก ไปยาน้ำจุ๊บป๊อก มาแล้วมาเหมือนกัน
ไม่มาทีอ่ะ โอเคชาลี่พร้อมเลยไหม พร้อมเลยใช่ไหมโอเคไปตกกันเลย Let's go โอเค เอา เฮ้ย ปลาอะไรจ้ะนี่เฮ้ยเฮ้ย
รอ
ปลาอะไรเนี่ย
เลยมาได้ปะ
มาถึงก็ได้เลย ตั้งก่อนตั้งก่อน
ปีปานี่ปะ อุ้ย เอาตีนเหรอ เอาเลย
ปลาอะไรนี่
มาด้วยปะ
อีไร
ตรงมาปะไปมาปะ
เออน่าวะ ปล่อยลบปล่อยลบเห็นดูมัน
ตัวเล็กแล้วนี่เลยวะ
เห็นดูปลาเออ ฮะ
ตัวเล็ก
ผมตกตัวใหญ่ดูผมไม่ตกไม่ตัวเล็ก
เอ้ย อุ้ยครบกันนะ
ผมตกตัวใหญ่ดู
โอ้ยนะ
Okay.
ปล่อยเลย
โอ้ยเลย
ตกปลาเล็กดีว่ายอมแพ้ยอมแพ้ ทุกคนเล่ตีใครมา
นี่แหละก็ที่ป้ามาแล้วแหละ แต่ว่าไปเลยอาหัดนะโอ้โหโหรับมานี่
ขืนยับนัดวันนี้
กันเลยแล้วพบกันแล้วไม่ลาบไม่จำต้องเจอกันปนี้เลย
เอ้ย ไม่ลาบไม่จำ
นี่เขาตกได้มากๆนะคุณ
อะไรกดได้ไหม
เอายังอยู่เลย
เป็ดนี่ มันว่าปลานินไหมคิดว่า
รอยเอาป่านี่เลย
เออ
ไอ้นี่เด็ดว่าเจ้าเพาะว่าเราไม่ต้องใช้รถบักกี้
กูพูดอะไร
บอกไว้ พี่น้องเอ้ย ปลาทรายปลาทรายโอ้ตัวใหญ่แค่ได้
ได้กินไหมจ๊ะนี่ อ่า ลายหลายมากกว่า
เดี๋ยวหน้าบ้านรู้เล่นเนาะ
ตอนนี้ถ้าว่าไปทางถ้าไปทางนี้เราคลี แต่ว่านี่รู้สึกว่าในเมืองไม่อะ
วันเดียวว่าออกจากห้างวันนั้นเลยเพราะว่ากับกูเอารถออกซับไงนะฮะ ซับได้รถแบบเว็บโอ้ไม่คาดมาเลยนี่ ซับตัดอย่างเดียวเลยมัน
หรือไง
เออวิบมันนี่
ได้ตัวนึงเลย
เราก็น้องอ่ะ
ไม่เคยกระบุน
วันนี้ไปออกไม่ได้
ตกรุ่น ที่วัดตกรุ่น เราเป็นเป็น เรามาตั้งรุ่นเรามาตั้งรุ่นนอน
โอ้ยสัตว์เอ้ย
อืมไม่อยู่
นี่พบคน ซับตะไคร้ให้หลายๆคนหนึ่งเอาเนี่ยแจกเนี่ย <laughs> ก็ดีก็ดี
ขอบคุณครับ ได้ครับ
Okay.
แต่ผมกด subscribe ให้
สุดยอด โอเคครับผมขอบคุณครับ สุดยอด
เออโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้
รักเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึง
บ้าว่ามันในลาว ทำเนื้อทำเนื้อต้นมา เดี๋ยวผมทำเนื้อเอง จะกินเบ็ดไม่รู้เรื่อง ได้มาเลยลูกปลากระไป โอเค โอเคทุกคน เราขึ้นไปตกข้างบนกันละ
ใหญ่ก้นครับ
ขึ้นไปยืนตกข้างบนละเพราะว่าตรงนี้ คือว่าข้างบนเขาก็โยนเบ็ดมามันก็เลยขว้างทางกันอยู่ เราก็เลยต้องย้ายไปตกข้างบนแทน
Okay.
เราตกฝั่งในฝั่งซ้ายเออฝั่งขวานี่
ใส่ก็ได้
ไป นี่ก็ได้ ฮัลโหล ตัวจะใหญ่ ตัวใหญ่นัด
เราบักเอกเลยครับที่เราได้วันนี้
อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย เออ
มาอยู่ปักเติมแล้วไม่ได้
จะเลยได้ได้แล้ว
ไป
ก็ไปแล้ว ไม่จริงๆไม่นี้ตกเลยมันครับ มาตกกันได้ไหมนี้ ผ่านโค้งสายข้าวกับผมมาตกได้เลยมาแน่นอน
Okay.
จะเป็นตีอนุบาลนะ
ใช่ แต่ว่าจะเป็นตีอนุบาลปลาแล้วกินเนาะปลาตัวไม่ใหญ่ โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าฝน กำลังมา เห็นไหมฝน แค่ตกเลย
Okay.
อะ เออปิดคลิปแล้วนะนี่ฝนฝนลงเม็ดแล้ว <laughs> โอเค ไว้เจอกันไหม อี พี หน้าแล้วผมจะไปทำอะไร เตรียมเล่กันเลยแต่ไม่ใช่ตกปลาแน่นอน อี พี หน้า เฮ้ยหรือว่าตกวะเดี๋ยวเล่ก่อน โอเค bye bye see you.